โอไฮโอมินาซัง ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมโนจอม Furuma นะครับ ก็วันนี้พาอยู่ในเกม Pokemon Unite นะ ก็จะพามาดูสายแทงนะครับผม ซึ่งเป็นตัวที่แบบว่า น่ารำคาญมากนะครับผมสายแทงนะครับ หรือว่าสายในเกมนะ Defender นะครับผม ชื่อตัวละครนี้ก็ชื่อตัวว่า kamax นะ หรือ บานสตอยนะครับผม บานทอยนะ ชื่อค่อนข้างอ่านยากนิดหนึ่งนะ เรียกขออนุญาตเรียก kamax แล้วกันนะผมมันง่ายดีนะ บานทอยเนี่ยคือแบบเอาเสียงยากไปนะครับผม ก็ผมจะพาแนะนำสายเล่นนะ ที่แบบว่ามัน work ที่สุดนะครับผม ตอนที่ผมลองเล่นมาแล้วนะ คือแบบสายนี้แม่ง work สุดแล้วนะ ไปดูกันดีกว่า เพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็ skill แรกเนี่ยนะผม อัพเป็นนี่นะ ฉีดน้ำนะครับผม ฉีดน้ำบอกเลยว่าแรงพอสมควรนะฉีดน้ำอ่ะ เป็นตัวละครหนึ่งที่แบบว่าต้องการเลเวลพอสมควรนะ ถ้าฟาร์มมันต้องแบบรีบฟาร์มหน่อยอะว่าเวลมันขึ้นช้ามากนะครับผม เดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูเลย นี่พอ skill 2เป็นพุ่งไปนะ พุ่งไปแบบนี้นะ หัวโขกทำ damage นะครับผม ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตอัพเลเวลนะครับผม เดี๋ยวพอเลเวล5ให้อัพช่อง1นะ แล้วก็เลเวล1นะครับผม เอ้ย ช่อง1นะ แล้วก็สาย1นะครับผม ไฮดูเพิ่มนะ ก็จะเป็นการฉีดน้ำนะครับผม และตัวศัตรูเนี่ยก็จะทำการ stun แล้วก็ถอยออกด้วยนะครับผม ก็เลยท่านี้โคตรดี ต่อไปเนี่ยพอเวล7เนี่ยให้อัพเป็นสาย1นะ ว่ามันดีสุดแล้วนะ surf นะครับผม ถ้า surf นะ เป็นไหลเหมือนคลื่นนั่นเองนะครับผม คือแบบดีสุดแล้วอะ แล้ว combo อะในการทำ knock up หรืออะไรแบบเนี้ย ช่วยเพื่อนร่วมทีมได้เยอะมากนะครับผม ทั้งคอย knock up คอยแบบว่าตัดจังหวะนู่นนี่นั่นนะครับผมทำการหนีได้ด้วยนะ แล้วผมจะมา ทำ combo นะครับผมให้ดูนะว่า combo แบบไหนดีนะครับผม ขออนุญาตอัพเร็วๆนะครับผม ก็ปิดขออนุญาตปิด cooldown นะครับ นี่นะ อย่างแรกถ่ายไปก่อนเลยครับ ปึ๊บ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 เสร็จก็ ulti โคตรแรงนะครับผมลอยขึ้นแล้วก็ knock up ด้วยนะ มี damage ด้วยนะครับผม พอเลี้ยวตันแล้วเนี่ย skill 1เราก็จะฉีดเป็นน้ำสองช่องนะครับผม เมื่อเลเวลแบบพัฒนาเป็นร่าง3นะ ส่วนคลื่นเนี่ยก็จะใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับผม damage ก็เพิ่มด้วยนะ คือแบบสายเนี้ย work สุดแล้ว ช่อง1เลือกสาย1นะครับผม ช่อง2ก็เลือกสาย1นะครับผม คือแบบ work แล้วนะ เดี๋ยวผมพามาดูสาย2ดีกว่าว่าเป็นยังไงนะครับผม เผื่อเพื่อนๆยังไม่ get นะครับ ไป ไปดูเลยดีกว่า ก็แล้วผมพามาดูสายสองนะครับผมขออนุญาตอัพเลเวลเหมือนเดิมนะเพื่อความเร็วนะครับผม นี่ เหมือนเดิมเลย เดี๋ยวพอดูสายสองนะ เวอร์เตอร์นะ ก็เป็นการปล่อย แบบนี้นะครับผมหยดน้ำนะครับธรรมดาไม่มีอะไรมากนะ เพราะเป็นคันแบบว่าน่ารำคาญนิดนึงนะ ไปสองเนี่ยคือนี่นะสปินนะครับผม การหมุนตัวนะแบบเต่าขนองอะไรอย่างเงี้ย ยังบอกให้กดหยุดด้วยนะผมคือเส้นสีฟ้านะ ผมว่ามันแรงไหมมันก็แรงนะผมเป็นสายแบบระยะประชิดอะสำหรับผมนะเอามาลองดูเวลตันกันเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไงนะ ลองตันเวลตันเลยลองดูแล้วเป็นยังไง นี่ ลองดู หยดน้ำไปก่อน จังหวะแรก ปึ๊ก damage ถามว่ามันก็แรงนะ ดูดิ ก็เต่าขนองอะ หมุนหมุนหมุนนะผม ไม่มีอะไรมากจริงๆนะ ผมแนะนำอะ ช่องหนึ่งสายหนึ่งอะดีสุดแล้วก็ช่องสองสายหนึ่งอะดีสุดแล้ว ครับผม ก็มี gameplay ให้ดูด้วยนะครับผม ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ แค่คนกดเนี่ยคุณก็เป็นผู้สนับสนุนผมไปที่เรียบร้อยนะ ไปดูดีกว่า
You're in trouble. What a goal! The final stretch! You can do it! What a goal! What a goal! Don't give up! What a goal! 5, 4, 3, 2, 1. Time's up.